สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1349 ณ จวนผู้ว่าการมณฑลจิ่วโย ภายในห้องโถงใหญ่ของจวนผู้ว่าอย่างเถียนจี้หวีนั่งเหม่อคิดอะไรอยู่เงียบๆคล้ายกำลังเฝ้ารอใครบางคน ทว่าทันใดนั้นเองอยู่ดีๆมันก็ลุกพรวดขึ้นมายืน ท่านผู้ว่า เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านนอกโถง พอได้ยินเสียงดังกล่าวเถียนจี้หวีก็คลี่ยิ้มออกมาทันที จากนั้นก็เร่งวูบร่างออกไปนอกห้องโถงและมองไปยังร่างชายหนุ่มชุดม่วงที่เพิ่งมาถึงหน้าห้องโถงด้วยสายตาสดใสต้วนหลิงเทียนเรื่องราวกระจ่างแล้วหรือยังมีอันใดให้ข้าช่วยหรือไม่ ขอบคุณผู้ว่าที่เป็นห่วง ชายหนุ่มชุดม่วงที่มาถึงหน้าห้องโถงใหญ่จวนผู้ว่าการมณฑลจิวโยก็คือต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งกลับมาจากตระกูลหลิวนั่นเองพอได้ยินคำถามดังกล่าวของเถียนจี้หวีเขาก็คลี่ยิ้มบางๆเอ่ยตอบกลับไปว่าด้วยมีผู้ว่าให้การสนับสนุนข้าทั้งคน เรื่องราวยังไม่เรียบร้อยได้เหรอ ถึงแม้ก่อนออกจากตระกูลหลิวเขาจะเรียกร้องราคาเกินจริงออกไปต่อผางปิงเรื่องให้ตระกูลผางนำหินอมตะระดับสูง 200,000 ก้อนมามอบให้เขาในเวลา3วันนั้นจะเป็นอะไรที่ตระกูลผางจ่ายไม่ไหว แต่เขาเชื่อว่าผางปิงเป็นคนฉลาดมันต้องหาหนทางขุดหินอมตะระดับสูง 200,000 ก้อนมาให้เขาจนได้แน่ ไม่ใช่เพราะอะไรอื่นแต่เป็นเพราะเขามีผู้ว่าให้ท้าย เรื่องที่ทำไมผู้ว่าต้องให้ท้ายเขาไม่ว่าใครก็เดาได้ไม่ยาก จากพลังที่เผยไม่พ้นเขาต้องชนะเลิศในการประลอง16มณฑลแน่นอนและนั่นหมายความว่าเขาจะนำโอสถต้าหลัวกลับมาให้ผู้ว่าถึง3เม็ด ด้านหนึ่งคือโอสถทิพย์ระดับกลางอย่างโอสถต้าหลัว3เม็ดอีกด้านคืออาวุโสฝ่ายในที่พลังฝึกปรือยังติดแงกอยู่ในขอบเขตจินเซียนขั้นสูงสุดมาหลายร้อยปี ถึงจะไม่ใช่ผู้ว่าแต่ไม่ว่าใครก็รู้ว่าอย่างไหนสำคัญกว่ากัน ดีแล้ว เถียนจี้หวีพยักหน้ารับค่อยเชิญต้วนหลิงเทียนเข้าไปในห้องโถงเข้าไปคุยกันข้างในเถอะ หลังเข้ามาในห้องโถงใหญ่เถียนจี้หวีก็ไม่ไปนั่งในตำแหน่งสูงสุดเพียงเลือกที่จะนั่งในระดับเดียวกับต้วนหลิงเทียนแทนหากแต่สีหน้าของมันหลังนั่งลงแล้วกลับแลดูเป็นกังวลพิกล ต้วนหลิงเทียนหลังจากวันนี้ไปข้าเกรงว่าเจ้าคงไม่อาจอยู่ในเมืองประจำมณฑลจิวโยได้อีกแล้ว เถียนจี้หวีกล่าวออกมาพลางถอนหายใจดังเฮือก ข้ารู้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า เจ้ารู้หรือ เถียนจี้หวีอดไม่ได้ที่จะผงะ เพราะมันเองก็เพิ่งจะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้แท้ๆแต่ตอนนี้มันแค่เกริ่นออกมาต้วนหลิงเทียนดันบอกว่ารู้แล้ว ต้วนหลิงเทียนที่เห็นเถียนจี้หวีมองมาด้วยสายตาแปลกใจก็เอ่ยตอบไปว่าหลังจากวันนี้ไป ความจริงที่ข้าต้วนหลิงเทียนมีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับต้าหลัวจินเซียนอย่างมากไม่พ้นต้องแพร่ไปทั่วเมืองประจำมณฑลกระทั่งสมควรแพร่ไปทั้งมณฑลจิวโยแน่นอน เพราะเรื่องนี้ต่อให้ท่านผู้ว่าระวังป้องกันเพียงใดก็ไร้ผล ยากจะปิดปากผู้คนให้มิดได้ สุดท้ายในระนาบเทวโลกแห่งนี้ก็ไม่มีคำสาบานต่อทันสวรรค์ ทำให้ไม่ว่าใครที่อยู่ในเหตุการณ์วันนี้ก็ล้วนลอบกระจายข่าวออกไปได้ทั้งสิ้น ต้วนหลิงเทียนพูดถึงจุดนี้ก็หยุดลงเล็กน้อย เถียนจี้หวีพยักหน้ารับ เป็นแบบนั้นจริงๆและพอข่าวนี้มันแพร่ไปทั่วเมืองประจำมณฑลจิ่วโยเมื่อไหร่ไม่พ้นต้องล่วงรู้ไปถึงหูของผู้ว่าอีก15มณฑลแน่นอนและพออีก15มณฑลล่วงรู้ว่าที่มณฑลจิ่วโยมีจินเซียนที่ไร้กาจเช่นข้าดำรงอยู่พวกมันไม่มีทางปล่อยให้ข้ามีชีวิตรอดถึงวันประลอง16มณฑลที่พระราชวังฉินแน่นอน ถึงตอนนั้นพวกมันแม้ไม่ส่งยอดฝีมือในมณฑลของตัวเองมา แต่ไม่พ้นต้องลงขันระดมทุนครั้งใหญ่เพื่อจ้างวานยอดฝีมือให้มาฆ่าคาจวนผู้ว่าแห่งนี้แน่เพราะหากพวกมันระดมทุนกันจริงคงมีทุนมากพอจ้างวานยอดฝีมือที่มีพลังเหนือกว่าผู้ว่าได้ไม่ยากใช่หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนพูดมาถึงท้ายประโยคก็หันไปเอ่ยถามเถียนจี้หวี มิผิด เถียนจี้หวีไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะมองเรื่องนี้ออกทะลุปรุโปร่งแต่แรกพอได้ยินคำถามของต้วนหลิงเทียนมันก็พยักหน้าตอบคำไปทันทีขอเพียงพวกมันทั้งหมดยอมเฉือนเนื้อสักหน่อยย่อมมีทุนทรัพย์มากพอจ้างวานยอดฝีมือที่เหนือกว่าข้าได้แน่นอน เพราะในสายตาของพวกมัน หากเจ้ายังมีลมหายใจอยู่ก็เสมือนอันดับหนึ่งของการประลอง16มณฑลที่พระราชวังฉินจะจัดขึ้นถูกยึดครองไปแล้วแต่แรก นั่นย่อมเป็นอะไรที่พวกมันไม่อยากเห็นที่สุด เช่นนั้นพวกมันต้องรวมหัวกันหาทางกำจัดเจ้า โดยจ้างวานมือสังหารที่พลังฝีมือเหนือกว่าข้ามาฆ่าเจ้าแน่นอน และหากคนที่พวกมันจ้างวานมาอ่อนได้กว่าข้าก็ไม่ต่างจากพวกมันไม่ได้ทำอะไร เพราะถึงตอนนั้นขอเพียงข้านั่งเฝ้าเจ้าอยู่ในจวนไม่ไปไหน ก็อย่าหวังจะมีใครทำร้ายเจ้าได้นับประสาอะไรกับเอาชีวิตเจ้า เถียนจี้วีกล่าว ข้าก็คิดไว้แบบนี้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าดังนั้นข้าเลยวางแผนจะจากไป เจ้าจะออกเดินทางเมื่อไหร่หรือ เถียนจี้วีกล่าวถาม แน่นอนว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีที่สุดหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็สมควรเป็นหลังจากนี้อีก3วันเพราะอย่างไรข้าก็ยังมีหนี้2บัญชีที่ต้องรอเก็บหลังจากนี้3วัน ต้วนหลิงเทียนกล่าว นี่รอเก็บ2บัญชี เถียนจี้หวีพอได้ฟังก็ผงะไปเล็กน้อย พอต้วนหลิงเทียนอธิบายให้ชดว่าหนี้2บัญชีที่ว่าคืออะไรแม้เถียนจี้หวีจะเป็นผู้ว่าการมณฑลจิ่วโยผู้ผ่านคลื่นลมมรสุมอะไรมาไม่น้อยมุมปากยังอดกระตุกไปไม่ได้ เจ้าใจร้ายยิ่ง หินอมตะระดับสูงแสนก้อนสำหรับตระกูลหลิวแล้ว ถึงแม้จะยังไม่ถึงขั้นเฉือนเนื้อหั่นกระดูกแต่ไม่พ้นพวกมันต้องเซ้งกิจการสักอย่างเพื่อรวบรวมหินอมตะระดับสูงมาจ่ายเจ้าแน่ ส่วนหินอมตะระดับสูง200,000ก้อนด้วยสถานการณ์ของตระกูลผางในปัจจุบันข้าเกรงว่าพวกมันคงจ่ายเจ้าไม่ไหว เถียนจี้วีกล่าว ตระกูลผางจ่ายไม่ไหวแต่ข้าเชื่อว่าอาวุโสผางปิงเป็นคนฉลาดไม่พ้นต้องบีบให้ตระกูลหลิวช่วยจ่ายแน่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเบา สำหรับฐานะของตระกูลหลิวแล้วหินอมตะระดับสูงแสนก้อนคงควักออกมาไม่ยากเย็น แต่ถ้าเป็นหินอมตะระดับสูง200,000ก้อนข้าเชื่อว่าต่อให้เป็นตระกูลหลิว ก็ต้องมีขายสมบัติประจำตระกูลกระทั่งเฉือนเนื้อหั่นกระดูกกันบ้าง เถียนจี้หวีได้ฟังก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่งเดิมทีข้าวางแผนจะมอบหินอมตะระดับสูงให้เจ้าติดตัวสำหรับการเดินทาง แต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่จำเป็นแล้วด้วยมีหินอมตะระดับสูง300,000 ก้อนหินอมตะคงไม่ขาดมือเจ้าเร็วๆนี้แน่ อย่างไรก็ตามเจ้าจากไปครานี้อย่าได้ลืมไปเข้าร่วมการประลอง16มณฑลที่พระราชวังฉินเล่า อยู่ๆสีหน้าของเถียนจี้หวีก็เริ่มเปลี่ยนเป็นจริงจังแข็งขันมองจ้องต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเข้มว่าข้าจะจัดการเรื่องสมัครเข้าร่วมการประลอง16มณฑลให้เจ้าเอง เจ้าเพียงปรากฏตัวในวันที่งานประลอง16มณฑลเริ่มต้นขึ้นก็พอ ข้าเชื่อว่าพอถึงตอนนั้นต่อให้พวก15มณฑลอยากฆ่าเจ้าแค่ไหน แต่ด้วยมีคนของพระราชวังฉินอยู่ก็ไม่มีใครกล้าลงมือเป็นแน่ ข้าก็คิดไว้แบบนั้น ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า หลังจากนั้นสักพักต้วนหลิงเทียนก็ขอตัวลาเถียนจี้หวีกลับหลุมมังกรซ่อน เพราะก่อนที่เขาจะออกเดินทางไปจากที่นี่เขายังมีเรื่องต้องทำอีกมาก และสิ่งที่เขาให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกตอนนี้ก็คือการหลอมโอสถ ตอนนี้สมุนไพรสำหรับการหลอมโอสถเขาก็มีแล้วยังมีสมุนไพรไว้ให้ลองมือเพียบขาดก็แต่เตาหลอมเท่านั้น จริงสิลองดูในแหวนของอาวุโสตระกูลหลิวก่อนดีกว่าเห็นว่ามันเป็นปรมาจารย์หลอมโอสถระดับต่ำเหมือนกัน เช่นนั้นก็สมควรมีเตาหลอมโอสถส่วนตัว แบบนั้นก็ไม่ต้องออกไปซื้ออีกรอบ หลังกลับมาถึงห้องศิลาบ่มเพาะในหลุมมังกรซ่อนแล้วต้วนหลิงเทียนก็หยิบแหวนพื้นที่ออกมาทั้งหมดเป็นแหวนที่เขาได้มาวันนี้ 2-3 วงหนึ่งในนั้นก็สมควรมีแหวนของหลิวชิงรวมอยู่ด้วย เจอแล้ว หลังต้วนหลิงเทียนลองส่องภายในแหวนสำรวจแหวนไปสักพักเขาก็เจอแหวนที่สมควรเป็นของหลิวชิงเพราะในแหวนวงนี้ไม่เพียงมีสมุนไพรยังมีสูตรโอสถและเทียบยาหลายอย่างนัก แน่นอนว่าเตาหลอมโอสถก็ด้วย สำหรับกองหินอมตะนั้นต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจเลย ถึงแม้ในแหวนพื้นที่ของหลิวชิงจะมีหินอมตะไม่น้อย อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับหินอมตะระดับสูง300,000 ก้อนจากทั้งสองตระกูลที่เขากำลังจะได้ในอีก3วันหลังจากนี้หินอมตะกองเล็กๆในแหวนหลิวชิงก็ไม่สลักสำคัญอะไร โอสถทั้งหลายในแหวนล้วนเป็นโอสถที่ระดับต่ำหืมนี่มันโอสถกระตุ้นวิญญาณนี่มีสูตรหลอมด้วย ในบรรดาขวดโอสถที่หลิวชิงเก็บไว้ทั้งหมดต้วนหลิงเทียนที่ไล่ดูก็พบว่ามีโอสถที่ทำให้เขาบังเกิดความสนใจได้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นโอสถที่ระดับต่ำโอสถกระตุ้นวิญญาณและสูตรของมัน โอสถกระตุ้นวิญญาณเป็นโอสถที่ผู้ว่าให้เขาไว้ใช้ก่อนหน้านี้และมีแค่ขวดเดียวเท่านั้นซึ่งมีส่วนช่วยเหลือในการบ่มเพาะพลังของเขาไม่น้อยทำให้เขาทะลวงถึงจินเซียนตะวันเหลืองได้ในเวลาแค่1 ปีครึ่ง และพอเขาทะลวงถึงขอบเขตจินเซียนตะวันเหลืองโอสถกระตุ้นวิญญาณก็หมดลงพอดี ไม่แปลลกใจเลยว่าทำไมผู้ว่าถึงบอกว่าโอสถกระตุ้นวิญญาณหายากมากที่แท้นอกจากสมุนไพรที่ใช้หลอมกลั่นจะหาได้ยากแล้วกรรมวิธีในการหลอมมันยังยากเย็นนักโอกาสที่ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตาระดับต่ำจะหลอมสำเร็จนับว่าต่ำเตี้ยเรี่ยดินทีเดียว หลังได้อ่านสูตรโอสถกระตุ้นวิญญาณและวิธีการหลอมแล้ว ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ได้รู้ ว่าไฉนโอสถกระตุ้นวิญญาณถึงได้หายากกว่าโอสถเสริมวิญญาณมากมายนัก อย่าเพิ่งฝันไกลตอนนี้ขอให้หลอมโอสถเสริมวิญญาณให้ได้ก่อนที่สำคัญข้ายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพลิงอมตะสีเทาในเศษโลหะแตกๆนี่ที่แท้เป็นเพลิงอมตะหลอมโอสถหรือเพลิงอมตะหลอมอุปกรณ์กันแน่ ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะกระทำตามวิธีเรียกใช้เพลิงอมตะที่เขาศึกษามา ทันใดนั้นก็ปรากฏเพลิงอมตะบางส่วนเคลื่อนออกจากเศษโลหะแตกหักมาลุกโชนบนมือเขาและเขาก็เรียกใช้ได้แค่ส่วนน้อยๆของเพลิงอมตะสีเทาเท่านั้น ลองดูก่อน เมื่อจุดเพลิงอมตะขึ้นได้แล้วต้วนหลิงเทียนก็ทดลองควบคุมเปลวเพลิงอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็หยิบเตาหลอมโอสถขึ้นมาและเริ่มจัดเรียงสมุนไพรสุดท้ายเขาก็เริ่มอุ่นเตาหลอมโอสถและเริ่มทดลองหลอมโอสถตามวิธีที่ได้ศึกษาไว้ทันที หากแต่เพิ่งอุ่นเตาเสร็จและคิดจะสกัดสารตั้งต้นจากสมุนไพรชนิดหนึ่งเพลิงเทาก็ลุกพรึบไหม้สมุนไพรชุดแรกเป็นตอตะโกต่อหน้าต่อตา นั่นไง ต้วนหลิงเทียนได้แต่คลี่ยิ้มออกมาอย่างขื่นขมเขารู้ดีว่าไฉนเป็นเช่นนี้ทั้งหมดเพราะเขาไม่ได้หลอมกลั่นโอสถมานานมากแล้ว ยังควบคุมความร้อนของเปลวเพลิงได้ไม่ดีพอ ว่าแต่แค่ส่วนหนึ่งของเพลิงตอมตะสีเทานี้ยังรุนแรงขนาดนี้เลยหรือพลังของมันไม่ได้ด้อยไปกว่าเพลิงอมตะระดับต่ำที่มีรายละเอียดบันทึกไว้ในยันอมตะเก็บความทรงจำเลย หลังตระหนักได้ถึงสิ่งนี้ต้วนหลิงเทียนก็เริ่มตระหนักถึงอะไรบางอย่างในใจจากนั้นก็ทดลองหลอมโอสถต่อ ครั้งที่สองต้วนหลิงเทียนเริ่มควบคุมเปลวเพลิงได้ดีขึ้นอนิจจาสุดท้ายก็ยังมีผิดพลาดเล็กน้อยทำให้สมุนไพรอีกชุดจำต้องไม่ดำอีกรอบ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็พยายามครั้งที่3 4 5เขาเผาสมุนไพรที่ใช้ในการหลอมโอสถเสริมวิญญาณทิ้งราวฟางข้าวทำเหมือนทั้งหมดที่ไม่เกรียมเป็นแค่หญ้าข้างทางไร้ราคา ยังดีที่ไม่มีใครอยู่ที่นี่ หาไม่แล้วหากได้มาเห็นฉากเรื่องราวดังกล่าวคงได้แต่ร่ำร้องว่าต้วนหลิงเทียนจะล้างผลาญเกินไปแล้ว และในที่สุดความพยายามครั้งที่13ของต้วนหลิงเทียนเขาก็หลอมสกัดสารตั้งต้นจากสมุนไพรทั้งหมดด้วยเพลิงอมตะสีเทาได้สำเร็จ จากนั้นก็ค่อยๆควบคุมพวกมันให้ลอยลงสู่เตาหลอมอย่างไม่รีบไม่ร้อนและเริ่มต้นกำเนิดการตามขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นระหว่างการหลอมไม่ว่าจะควบคุมความร้อนหรือใช้พลังเคี่ยวตัวยาเขาก็ทำได้ดีไม่มีผิดพลาด อนิจจาพอถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องควบแน่นสารให้เป็นเม็ดโอสถเตาหลอมโอสถก็เริ่มสั่นไหวครืน หลังจากนั้นไม่ทันไรควันสีดำมืดน่ากลัวก็ฟุ้งขโมงเฉงขึ้นมาก่อนกลิ่นเหม็นไม่หนึ่งจะโชยเตะจมูกต้วนหลิงเทียน ไม่ทันรู้ตัวหนึ่งวันหนึ่งคืนก็ได้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยต้วนหลิงเทียนทุ่มสมาธิกับการหลอมโอสถจนลืมเลือนเวลาไปหมดสิ้น สำหรับเขาในตอนนี้สมุนไพรที่ใช้หลอมโอสถเสริมวิญญาณเสมือนน้ำเปล่า ที่สาดเทได้ตามใจไร้ซึ่งราคาค่างวดอันใด นับว่าเพื่อให้หลอมโอสถได้สำเร็จเหมือนในอดีตเขาได้ใช้เงินราวกับเผาทิ้งจริงๆถึงแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์และความทรงจำในการหลอมโอสถชั่วชีวิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดที่บ่มเพาะด้วยเคล็ดวิชาลับชาติสามวัฏจักรระนาบโลกิยะอยู่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาสามารถนำมาใช้ในระนาบเทวโลกแห่งนี้ได้ก็มีแค่ประสบการณ์ในการหลอมโอสถเท่านั้น สำหรับกลวิธีหลอมกลั่นโอสถนั้นมันต่างจากการหลอมโอสถทิพย์ในระนาบเทวโลกอย่างสิ้นเชิง เป็นธรรมดาว่าถึงมันจะแตกต่างกันทว่าล้วนแล้วแต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันตราบใดที่ต้วนหลิงเทียนสละเวลาหลอมกลั่นโอสถไปอีกสักพักเขาย่อมจับแนวทางและประยุกต์สิ่งต่างๆที่มีให้ใช้ในระนาบเทวโลกได้อย่างราบรื่น เช่นนั้นแล้วภายในห้องศิลาบ่มเพาะล่างสุดของหลุมมังกรซ่อนก็ปรากฏเป็นภาพต้วนหลิงเทียนพยายามหลอมโอสถอย่างมุ่งมั่นลืมกินลืมนอน ส่วนสำหรับรุ่นเยาว์คนอื่นในหลุมมังกรซ่อนทั้งหมดง่วนอยู่กับการสนทนาถึงเรื่องน่าเหลือเชื่อวันก่อน เฮ้ พวกเจ้าได้ยินหรือยังเห็นว่าเมื่อวานต้วนหลิงเทียนบุกไปเข่นฆ่าผู้คนที่ตระกูลหลิว กระทั่งอาวุโสสูงอย่างหลิวชิงของตระกูลหลิวยังถูกฆ่าตาย เรียกว่าพอเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาผู้ที่ไม่ได้บ่มเพาะในหลุมมังกรซ่อนก็ฮือฮากันใหญ่ กระทั่งหลายคนที่บ่มเพาะพลังแต่ไม่ถึงขั้นปิดด่านพอได้ยินเสียงฮือฮาด้านนอกก็จำต้องออกจากห้องศิลาบ่มเพาะแล้วมาร่วมวงสนทนากันอย่างคึกคัก หลิวชิงอาวุโสสูงตระกูลหลิวเท่าที่ข้ารู้มาอาวุโสสูงของตระกูลหลิวมีแค่3คนไข่หรือไม่แถมหนึ่งในนั้นเป็นอาวุโสฝ่ายในของจวนผู้ว่าเรา ส่วนอีก2คนที่เหลือหนึ่งในนั้นก็เป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะด้วย ใช่ข้าเองก็เคยได้ยินมาว่าตระกูลหลิวมีปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะอยู่1คนและเป็น1ใน3ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะของมณฑลจิวโร เหมือนจะใช่จริงๆเพราะข้าก็จำได้ว่ามีคนเคยบอกมาเหมือนกัน ว่าปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำของสกุลหลิวเรียกว่าหลิวชิง หานี่พวกเจ้าหมายความว่าต้นหลิงเทียนบุกไปเข็นฆ่าปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำของสกุลหลิวคาบ้านเลยหรือนี่จะเป็นไปได้ยังไงไม่ใช่ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำอย่างน้อยๆก็มีเพลิงอมตะระดับต่ำหรือไง ถ้าจุดชนวนตุ้มตามขึ้นมาต้าหลัวจินเซียนที่หนีไม่ทันก็ไม่น่ารอดด้วยซ้ำนั่นสิเพราะแบบนี้กระทั่งต้าหลัวจินเซียนทั้งหลายก็ไม่กล้าเล่นงานปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับต่ำอย่างผลีผลาม เพราะหากปรมาจารย์หลอมโอสถระดับต่ำเสียสติคิดลากผู้อื่นไปลงนรกด้วย ในรัศมีพันหมี่ได้ไววอดกันหมดแน่ เสียงพูดคุยดังระงมไปทั่วหลุมมังกรซ่อนเหล่ารุ่นเยาว์ต่างจับกลุ่มพูดถึงเรื่องต้วนหลิงเทียนเมื่อวันก่อนไม่หยุดหลายคนก็สงสัยไม่น้อยว่าไฉนอยู่ๆเขาถึงไปฆ่าปรมาจารย์หลอมโอสถอมตาระดับต่ำของสกุลหลิวได้ที่เจ้าพูดมาก็ใช่แต่เจ้าคิดว่าหลิวชิงผู้นั้นจะกล้าจุดชนวนเพลิงอมตะหรือหากระเบิดตูมตามขึ้นมาไม่ใช่ว่าตระกูลหลิวหลายพันชีวิตของมันไม่พ้นต้องเป็นขี้เถ้าไปด้วยหรือไง จริงด้วย เดี๋ยวไม่ต้องถึงจุดชนวนเปลวเพลิงก็ได้ แต่พลังฝีมือของหลิวชิงที่ว่าก็ไม่น่าจะอ่อนได้ไม่ใช่เหรอ ไม่อ่อนได้จริงๆเห็นว่าถึงมันจะไม่ไร้กาจเท่าอาวุโสสูงอีกสองคนที่เหลือของตระกูลหลิว แต่อย่างไรก็เป็นถึงชนชั้นยอดฝีมือขอบเขตจินเซียนตะวันครามคนหนึ่งห่างจินเซียนตะวันม่วงแค่ครึ่งก้าวเท่านั้น ชนชั้นสุดยอดฝีมือจินเซียนตะวันครามห่างจินเซียนตะวันม่วงแค่ครึ่งก้าวแต่ถูกต้วนหลิงเทียนฆ่าเนี่ยนะ หลายคนอดไม่ได้ที่จะตะลึงยังได้แต่ถามออกไปอย่างเหลือเชื่อพอได้รับทราบว่าหลิวชิงของตระกูลหลิวเป็นถึงยอดฝีมือขอบเขตจินเซียนตะวันคราม ต้วนหลิงเทียน ฆ่ายอดฝีมือจินเซียนตะวันครามได้ ล้อเล่นเหรอ ถึงพวกมันจะรู้ดีว่าพลังฝีมือต้วนหลิงเทียนสูงส่งเหนือพวกมันมากและไม่ได้อ่อนด้อยไปกว่าจินเซียนทั่วไป อย่างไรก็ตามพวกมันไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะร้ายกาจถึงขั้นฆ่าได้กระทั่งจินเซียนตะวันคราม เรื่องนี้ในเมืองพูดกันไปทั่วสมควรเป็นเรื่องจริงไม่แปลกปลอมแล้วล่ะ รุ่นเยาว์คนหนึ่งที่เพิ่งกลับมาก็กล่าวเสียงดังมาแต่ไกลค่อยทอดถอนใจเอ่ยต่อว่าตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะไปถามใครในเมืองแถวนั้นทั้งหมดก็ตอบเหมือนกันหมด สุดท้ายข้าก็ได้แต่ต้องเชื่อ ไม่นานคนที่แคลงใจก็ถูกคนเล่ากับคนอื่นที่ได้ยินเรื่องมาจากในเมืองกล่อมจนยอมเชื่อ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงไม่ใช่ว่าต้วนหลิงเทียนมันจะร้ายกาจเกินไปหน่อยหรือ มันไม่ใช่แค่หนึ่งก้าวถึงฟ้าธรรมดาแล้ว เพราะฝีมือระดับนี้อย่าว่าแต่มณฑลจิวโยเลย เผลอๆให้หาในประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่ผ่านของพระราชวังฉินไม่น่าจะมีคนที่อายุไม่ถึงร้อยแต่มีพลังฝีมือระดับนี้ด้วยซ้ำให้ตายสิข้าไม่คิดเลยว่าชาตินี้จะได้เจออัจฉริยะปีศาจในรุ่นเดียวกันแบบนี้ พอมีหลายคนเริ่มเชื่อมากเข้าเหล่าผู้ที่ยังแคลงใจทั้งหลายในหลุมมักซ่อนก็ทยอยกันเชื่อไปตามๆกัน ข้ายังเล่าไม่จบนะ และตอนนี้เองชายหนุ่มที่เปิดประเด็นเรื่องต้วนหลิงเทียนฆ่าหลิวชิงเมื่อวานออกมาคนแรกก็พูดต่อเห็นว่าเมื่อวานต้วนหลิงเทียนไม่ใช่แค่ฆ่าหลิวชิงเท่านั้น แต่ยังฆ่าอาวุโสสูงของตระกูลหลิวอีกคนด้วยและอาวุโสสูงที่ว่าก็คืออาวุโสฝ่ายในของจวนผู้ว่าแห่งนี้แถมพลังฝีมือก็เป็นรองแค่อาวุโสผางปิงกับอาวุโสเจิ้งชิวเท่านั้น สิ้นคำกล่าวของชายหนุ่มสรรพเสียงในหลุมมังกรซ่อนก็เงียบลงทันใด ครู่ต่อมาไม่กี่คนที่ได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสกุลหลิวเมื่อวานจากในเมืองก็พยักหน้ายืนยันทีละคน ข้าเองก็ได้ยินมาเหมือนกัน เห็นว่าต้วนหลิงเทียนนั่นฆ่าได้กระทั่งอาวุโสหลิวเชียน ที่สำคัญตอนลงมือเห็นว่าอาวุโสผางปิงก็อยู่ที่นั่นด้วย ท่านยังยอมรับออกมาเองว่าพลังฝีมือสู้ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ ซ้ำร้ายก่อนที่จะออกจากตระกูลหลิวต้วนหลิงเทียนยังรีดไถหินอมตะระดับสูงจากตระกูลหลิวถึง100,000 ก้อนรีดไถหินอมตะระดับสูงจากตระกูลผาของอุโสผางปิงอีก200 000 ก้อนยังขีดเส้นตายไว้ให้ชำระภายใน3 วัน พอคนที่รู้เรื่องเริ่มกล่าวเล่าออกมาถึงเรื่องนี้หลายคนในหลุมมังกรซ่อนที่ยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกก็เผยสีหน้าตะลึงลานออกมาต่างพากันอึ้งไปพักใหญ่ยากจะดึงสติกลับเข้าตัวได้อยู่นาน ต้วนหลิงเทียนชนะร้ายกาจได้ถึงขนาดนี้ล่ะ คนแรกที่รู้สึกตัว ก็ได้แต่กล่าวพึมพำออกมาตาลอยราววิญญาณหลุดออกจากร่างก็ไม่ปาน ท่านผู้ว่าล่ะไม่เข้ามาจัดการเรื่องราวครั้งนี้หรือ ชายหนุ่มที่คืนสติคนถัดมาก็กล่าวถามเรื่องนี้ออกมาทันที จัดการอะไรล่ะในสายตาท่านผู้ว่าคุณค่าของต้วนหลิงเทียนเหนือกว่าหลิวชิงยิ่งกันว่าพอผู้ว่าไปถึงบ้านสกุลหลิวก็เลือกจะเข้าข้างต้วนหลิงเทียนอย่างไม่มีเงื่อนไข สุดท้ายไม่ว่าจะตระกูลหลิวหรือตระกูลผางพอถูกต้วนหลิงเทียนขู่กรรโชกก็ยอมจ่ายแต่โดยดียิ่งตระกูลผาง เพราะอาวุโสผางปิกล้าต่อราคากับต้วนหลิงเทียนเลยโดนดีเข้าสุดท้ายก็ต้องจ่าย200,000หินอมตะระดับสูง งั้นหมายความว่าตระกูลหลิวกับตระกูลผางยินดีจ่ายให้ต้วนหลิงเทียน300,000หินอมตะระดับสูง ฮะ ให้ตายเถอะนั่นมันตั้ง300,000หินอมตะระดับสูงเลยนะ หลังจากทุกคนดึงสติกลับมาได้ก็พากันอุทานออกมาด้วยความตกใจทั้งไม่อยากจะเชื่อ สำหรับพวกมันแล้วไม่ว่าข่าวไหนก็ชวนให้ตกใจแทบตายทั้งสิ้น แม้ตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกมันจะรู้แล้วว่าต้วนหลิงเทียนไม่ธรรมดา เพราะอย่างไรก็เป็นอันดับหนึ่งในหลุมมังกรซ่อน แต่พวกมันไม่คิดว่าต้วนหลิงเทียนจะร้ายกาจขนาดนี้ พลังฝีมือระดับนั้นสำหรับรุ่นเยาว์แล้วเรียกว่าทะลุฟ้า ต้วนหลิงเทียน ชินอวีที่แต่เดิมบ่มเพาะพลังอยู่ในห้องสุดท้ายก็ได้ออกจากการบ่มเพาะพลังเพราะได้ยินเสียงคุยกันระงมด้านนอกอย่างไรก็ตามมันเลือกจะเงียบฟังเรื่องราวอยู่ในห้องไม่ได้ออกไปร่วมวงกับผู้อื่น ตระกูลหลิวนับว่าหาที่ตายจริงๆพอได้ฟังจนรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมายัดไงฉินอวีก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหน้าไปมาเบาๆนับว่าการที่ตระกูลหลิวไปหาเรื่องต้วนหลิงเทียนนั้นช่างเป็นการรนหาที่ตายโดยแท้ ต้องทราบด้วยว่าต้วนหลิงเทียนฆ่าได้กระทั่งต้าหลัวจินเซียน ตระกูลหลิวย่อมไม่ต่างใดจากขุมกำลังกระจ้อยไม่นับเป็นอะไร และจังหวะนี้ไม่ใช่รุ่นเยาว์ในหลุมมังกรซ่อนเท่านั้นที่กำลังฮือฮากับเรื่องดังกล่าว กระทั่งคนในจวนผู้ว่าก็ฮือฮาไม่แพ้กัน กระทั่งในตัวเมืองประจำมณฑลแทบทุกที่ก็เอากันแต่จ้อถึงเรื่องนี้น้ำลายแตกฟองพลังต้วนหลิงเทียนนับว่าสร้างความแตกตื่นให้ผู้คนแล้วจริงๆอายุไม่ทันถึง100 ปีพลังฝีมือกลับแทบจะทัดเทียมต้าหลัวจินเซียนแล้วกระทั่งอาวุโสผางปิงอันดับหนึ่งใต้ต้าหลัวจินเซียนของมณฑลจิวโยยังยอมรับกับตัวว่าดีไม่เท่า ไม่คิดเลยว่ามณฑลจิ่วโยเราจะมีมังกรซ่อนอยู่จริงๆมังกรซ่อนพอปรากฏกายก็สถานสะเทือนไปทั่ว คราวนี้นับว่ามณฑลจิ่วโยเราให้กำเนิดตัวตนอันยิ่งใหญ่แล้วจริงๆเมื่อข่าวแพร่ออกไปในเมืองชาวเมืองประจำมณฑลทั้งหลายก็พึงพอใจกับข่าวที่ได้ยินนักเพราะอย่างน้อยๆบ้านเกิดพวกมันก็ปรากฏมังกรซ่อนขึ้นมาแล้ว หลายคนยังสนใจติดตามความเป็นไปของมังกรซ่อนนักว่าจะเติบโตได้ยิ่งใหญ่เพียงใดในภายภาคหน้า แน่นอนว่ายังมีหลายคนที่ชักสีหน้าอัปลักษณ์เมื่อได้ยินข่าวลือ และคนเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นสายลับของอีก15มณฑลที่แฝงตัวปะปนในเมือง เพื่อคอยติดตามความเคลื่อนไหวในมณฑลจิ่วโย แน่นอนว่ามณฑลจิ่วโยเองก็ส่งสายลับไปแฝงตัวอยู่ในอีก15มณฑลเช่นกัน เรื่องนี้ต้องรีบรายงานให้ท่านผู้ว่ารู้เร็วที่สุดมณฑลจิ่วโยมิคาดอยู่ๆกลับปรากฏมังกรซ่อนขึ้นมาหากเจ้าเด็กนั่นยังมีชีวิตอยู่มณฑลเรายังจะหวังอันดับหนึ่งในการประลอง16มณฑลที่พระราชวังฉินได้อีกหรือ สายลับของมณฑลชิวเหลียน1ใน15มณฑลที่เหลือภายใต้อานัตของพระราชวังฉินเร่งรีบเดินทางออกจากมณฑลจิวโยหมายกลับไปยังมณฑลตัวเองอย่างร้อนใจเพื่อไปแจ้งข่าว และสภาพของสายลับอีก14มณฑลที่เหลือก็เป็นดุจเดียวกันทั้งหมดเร่งรุดเดินทางกลับมณฑลของตัวเองจ้าละวัน ด้านต้วนหลิงเทียนก็ยังคงทุ่มความพยายามไปกับการหลอมโอสถ เขาไม่ได้รู้เลยว่าเรื่องราวที่เขาก่อไว้เมื่อวานจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้สายลับของ15มณฑลขนาดไหนและจะทำให้ในเมืองแตกตื่นกับเรื่องราวถึงเพียงใด อีกหนึ่งวันหนึ่งคืนผ่านพ้นไป ฮ่าฮ่าได้สักที ภายในห้องศิลาชั้นล่างสุดของหลุมมังกรซ่อนต้วนหลิงเทียนได้ตบฟาดมือขวาไปยังเตาหลอมโอสถอย่างตื่นเต้นยินดี ชมดูเม็ดยาลอยพุ่งออกมาจากเตาด้วยความคึกคักอักโข